สวัสดีครับ วันนี้เอาบรรยากาศไปส่งรถมาฝากอีกแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะออกจากบ้านนะครับ บ่ายสามสี่สิบนาทีนะครับ วันนี้ก็ไปส่งพี่น้องทางภูสิงห์เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางนะครับ กำลังรอรับตัวเล็ก เลิกโรงเรียนอยู่นะครับ แม่บ้านกำลังไปรับอยู่ครับ เดี๋ยวหลังจากรับออกมาแล้ว เราก็จะออกเดินทางนะครับ พาหนะ <laughs> ที่ออกเดินทางนะครับ คันนี้นะครับ ปลายทาง ภูสิงห์นะครับ เอกสารเลี่ยมชุดโอนครบนะครับ คันอื่นๆก็ยังอยู่นะครับ พี่น้อง ท่านใดสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถรอบนี้มีแต่คันเดิมๆดีๆสวยๆเครื่องแน่นๆเครื่องไม่เคยแกะนะครับคันนี้ก็ไม่เคยแกะเช่นกันนะครับ สีเดิมวงล้อเดิมนะครับ ปลายทางก็รอรับได้อย่างสบายใจนะครับกำลังออกเดินทางเมื่อคืนนี้กลับถึงบ้าน เกือบเกือบสองทุ่มนะครับ วันนี้ก็คงจะประมาณเช่นเดียวกันแต่ว่าวันนี้ไม่ไม่ไม่ไกลเท่าเท่าเมื่อวานนะครับเพราะว่าส่ง ได้ยินว่าในแถวแถวตัวอำเภอนะครับ ก็รอรับได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายไปเป็นระยะระยะ แล้วก็จะแจ้งให้ทราบนะครับพี่น้องอขอบคุณมากๆที่วางใจใช้บริการครับผม เดี๋ยวสักครู่เราจะออกเดินทางเดี๋ยวจะถ่ายทำต่อๆไปให้ ให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่ <laughs> กำลังคิดว่าจะตัดสินใจอยู่ก็ รีบๆหน่อยนะครับตอนนี้เหลือแต่คันเดิมๆดีๆสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้คันนี้ผมเอามารีวิวเมื่อเช้าคันแรกนะครับ ก่อนจะไปรีวิวหลายๆคันนะครับ ก็เป็นนั้นว่าคันนี้ก็น่าจะปิดลงแล้วนะครับเพราะว่าเราก็ออกไปส่งแล้วนะครับ ที่เหลือก็เมื่อเช้านี้ทั้งหมดแปดคันนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณเจ็ดคันนะครับถ้าถ้านับทั้งหมดตามที่ผมรีวิวเมื่อเช้านี้นะครับ ผมรีวิวคันนี้แล้วก็ติดตามต่อไปด้วยหลายๆคันนะครับเจ็ดคันแปดคันนะครับ อ่า พี่น้องก็ไปเลื่อนๆดูนะครับในคลิปเมื่อเช้านะครับ สนใจคันไหนก็ ทักมาได้นะครับเม้นมาทักมาโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่บริการส่งทั่วไทย ส่งไป ทั่วทีปนะครับไก่ไก่แถวอีสานผมไปส่งเองนะครับแต่ว่าถ้าในภาคกลางภาคเหนือ ภาคใต้นะครับก็ให้รถตู้ซื้อเพิ่นไปส่งนะครับ คันที่ไปส่งร้อยยี่สิบห้าชุมพรยังบ่ฮอดอยู่ครับคิดเพิ่น เพิ่นโทรบอกว่าน่าจะเป็นมืออื่นนะครับ นี่ก็อ้าว เดี๋ยวจะถ่ายทำให้พี่น้องชมไปเรื่อยๆนะครับผู้ใดว่าในตัดสินใจก็รีบๆนะครับผม ทางเขาบ้านคณะกรรมการเพิ่นปลูกต้นยางครับ สวยงามเลยนะครับ ไปสุดทางครับ มีแต่ต้นยางต้นยางหน้าเฮานี่แหละครับยามนั้นก็เก็บเห็ดในป่าชุมชนนี่แหละครับป่านี้เป็นป่าก่อนจะเข้าบ้านที่จะทางเขาทางอำเภอกันทรารมย์ครับ วันนี้ก็จะผ่านทางเส้นเดิมนะครับ กันทรารมย์ ห่าๆไปพายุแล้วก็ไปไผ่บึงแล้วก็ห่าๆออกไปทางคูขันแล้วก็ขึ้นเส้นสองสี่ก็ตรงไปทางสุรินทร์นะครับก็เลี้ยวเขาภูสิงห์นะครับก็ไปทางเส้นเดิมนะครับ
ตอนนี้กำลังจะเข้าไพรบึงแล้ว เอ๊ะจั่งใด อั่น จักสิว่าบังเอิญหรือจั่งใด อั่น มื้อวานมาส่งรถภูสิงห์ มื้อนี้ได้มาอีกแล้ว
ไผ่บึงสิบกิโล ขุนหาญยี่สิบเก้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ค่อยๆไป ไปช้าๆด้วยความมั่นใจดีกว่าไปไวและผิดพลาดแลน้ำก้นสิบล้อไปนี่ล่ะเฮ้ยหกล้อเว้ย แซงได้ไหมเนี่ย
โอเคจ้า เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เอาว่า
เมืองไผ่บึงอำเภอไผ่บึงนะครับ อำเภอไผ่บึงเหตุการณ์ปัจจุบันก็เจริญรุ่งเรืองแล้วครับ เราก็จะผ่านอำเภอไผ่บึงไป สักครู่นะครับ แล้วก็จะ ตลาดไผ่บึงนะครับเนี่ย
ตอนนี้ถึงอำเภอภูสิงห์แล้ว
เขตเขตเขตอำเภอภูสิงห์
เออ เขตละ ติดไฟแดงอยู่
ทางนี้ก็ไปได้กัน
หลวงปู่สวงก็ว่าดังเดะ ไผมาภูสิงห์มา อั่น ต้องได้แวะ
วัดวัดไก่ตีในลาย
อืม ว่ามีไก่ตี
อ่างเก็บน้ำห้วยเอียง
ตึกสู่
มันก็คือภาษาจีน
ตอนนี้ถึงลูกค้าแล้วเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าให้ขับตามไปอีกนิดหนึ่ง จะฮอดแล้ว อ่างเก็บน้ำห้วยติ๊กสู่ เอ้า บ้านเราไปทั้งสถานที่ท่องเที่ยวเลย บ่แม่นสิได้ล่วงบ่ล่ะฮึ นี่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  อ่า ถูบรรยากาศดีแรง
ไม่บอก มิวขอยาวจำในบอกก็เปิดวิทยุไว้ที่เรา
อืม อ๋อ เพิ่นเป็นเจ้าของฟาร์มควายพี่น้อง
ผมฟังด้วย
อือ ควายเลาแบบงาม เดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างใน
อ่า
อ๋อสปาห้าโล
อันลูกน้องเพิ่นขับ จนมุนจนห่างพัง <laughs> ก็เลยซื้อใหม่ก็ย้านเพิ่นเอาไปเฮ็ดพังอีกอยู่ดอกก็เลยซื้อบ่บ่เอา
โอ้ ตัวใหญ่มาก
เอาเชือกมาไว้ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยว
หือ ควายเพิ่นงามงามพู้น หึ หึ
ไฟเกียร์มันได้แค่เบอร์สองบ่
อำเภอภูสิงห์นะครับ วันนี้มาส่งรถพี่น้องอำเภอภูสิงห์อีกนะครับ ก็เลย มาส่งใกล้ๆอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับ ห่างจากอ่างเก็บน้ำสองกิโลครับ ก็เลยแวะมา อ่างเก็บน้ำด้วยนะครับ มาเก็บ ภาพสวยๆวิวสวยๆมาให้พี่น้องได้ชมนะครับ แล้วก็ได้รถ อ่ายามาฮ่านาโนหนึ่งคันนะครับ อยู่บนรถนะครับ คันนี้คือราคาสอง สองพันเก้านะครับ มีเล่มมีทะเบียน ท่านใดสนใจไปใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมนะครับ ราคาเบาๆนะครับ มีเล่มมีทะเบียน ใครหาใส่พ่วง ใครหา ใช้งานนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมนะครับ ช่องช่างปัญญาซื้อจริง ขายจริง ส่งจริงนะครับ ไกลๆส่งได้ทั่วไทย แถวแถวอีสานบ้านเรา ผมไปส่งเองนะครับ โอ้ย ทิวทัศน์เพิ่นเป็นตาอ่อนซ้อน เป็นตาอันนี้พี่น้องเอ้ย ทิวทัศน์อ่างเก็บน้ำ อำเภอภูสิงห์นะครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาตินะครับ คนมายามแลง โอ้ย บรรยากาศดี พี่น้องหาปูหาปลานะครับ เอาพี่น้องผู้ใด อ่า อยากมาชมนะครับ เพิ่นมีพูนทางพูนเพิ่นมีแหล่งหม่องชมทิวทัศน์รอบๆเลยนะครับ อ้อมๆเลยนะครับ ผู้ใดอยากมากับปักหมุดมาเด้อครับเด้อ อ่างเก็บน้ำอำเภอภูสิงห์นะครับ ห่างอำเภอภูสิงห์ประมาณประมาณ สามสี่ โลนี่ละมั้งครับ ผมเพราะว่าผมมาอำเภอมันก็บ่ไกลนะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งอยากมาสัมผัสกับธรรมชาติกับบรรยากาศ งามๆก็ติดต่อสอบถามเอ้ย แวะมาเบิ่งได้นะครับ กำลังงามๆเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้คลิปส่งรถมื้อนี้ ก็สิขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามรับชม รับฟังช่องช่างปัญญาพาทำมา สองปีกว่าแล้วครับคลิปก็สิบ่แม่นสองร้อยกว่าคลิปแล้วบ่นะครับก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับที่ ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ อ่าเป็นเพื่อนที่ติดตามมานะครับแล้วก็ทุกท่านที่ซอยสนับสนุนทางช่องบ่ว่าสิเป็นสนับสนุนสื่อรถนำอุดหนุนทางช่องนำก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็ทุกแรงใจทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆรูปหัวใจแล้วก็ ทุกๆเสียงทุกๆสายที่โทรมาให้กำลังใจก็ขอบคุณขอบคุณนะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางโคราชพี่น้องทางสุรินทร์คือเงียบๆเนาะนี่เนาะทางอ่าน่าจะรวยก็ไปส่งเมื่อกี้แล้วนะครับทางศรีเมืองใหม่ก็เงียบๆนะครับเอาทางร้อยเอ็ดเพิ่นก็สิไปส่งวันเสาร์หน้านะครับ แล้วก็ทาง อ่า <laughs> ทางยโสธรนี่คือมิตรแท้เนาะเนาะมี เอฟ ซี อยู่บ่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางไหนเบิ่งกระแจงมาในเด้อครับกระจายกันไปบ่นะครับมื้อนึงพี่น้องทางอ่าทางฝากเซ่ทางประเทศลาวเพิ่นก็โทรมานะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องทางฝากเซ่นะครับก็ให้สำบายดีสุผู้สุคนครับผมอยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อไกลก็ไกลแต่บ้านหัวไร่หน้าสวนไกลก็ไกลแต่ม่วนหมู่เฮือนกับเรา ส่วนว่าว่าจาเจ้าสายตาเจ้าพี่น้องเฮาจะได้ห่างครับ ต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้านเฮาก็สามารถ พูดจาคุยเบิ่งกันได้สบายสบายนะครับเนาะเอา สำหรับมื้อนี้ก็ผู้ติดตามก็ขอบุญขอบคุณผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปใหม่ ก็อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจเด้อครับเด้อช่องช่างปัญญาพาทำก็สิได้หาถึงรถเดิมๆดีๆ ถึงรถบ่ดีราคาถูกๆมาให้พี่ให้น้องชมนะครับโดยเฉพาะมื้ออื่นเช้านี้สิรีวิวคันที่ยังอยู่อัปเดตยังคันที่ยังอยู่แล้วก็มีรถหลักพันนี่โอ้ยหลายคันนะครับรวมทั้งคันนี้นำนะครับคันนี้ราคา สองพันเจ็ดร้อย นะครับมีเหลี่ยมมีทะเบียนนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจจะไปใส่งานจะไปติดพ่วงไปให้ไปหน้าไปหัวไปสวน ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ ช่างปัญญาขายจริงส่งจริงนะครับแล้วก็มีอีกขั้นเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจะรีวิวร่วมยอดกันนะครับผู้ใด ผู้ใดมักรถถือนะครับจะติดตามมื้ออื่นเช้านะครับเด้อสิรีวิวขั้นที่เหลือแล้วก็ถ่ายๆคลิปก็จะรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับส่วนพี่น้องผู้ใดสิซื้อ <laughs> กับฟ้าวตัดสินใจแหน่พี่น้องๆทั้งหลายช่วงนี้ช่างปัญญากำลังมีแต่รถได้รถเดิมๆดีๆมีแต่รถพร้อมใช้งานมีแต่รถสวยๆมีแต่รถงามๆมาซุมื้อนี่ครับฟ้าวตัดสินใจครับ จะสีสาอะไรมันสิบ่ทันเพิ่นครับผมช่วงนี้มีแต่รถงามๆสวยๆเดิมๆดีๆนะครับบ่แม่นสิเบิ่งอยู่หลายๆรอบได้ครับ <laughs> บ่แม่นสิเพื่อเหนือตกใต้ไหลลงพอดีทาอยู่หั่นได้ฟ้าบ่เข้าฟันเจิมแต่ไกลเพิ่นว่า มัดจำมาโหลดจองมาโหลดบ่ต้องย้านช่างปัญญาต้มตัวดอกครับสองช่างปัญญานี่ก็อยู่ในศีลในธรรมคือกันครับ เป็นชาวพุทธศาสนาครับ ก็กลางคืนมาก็โอ้ยฟังแต่เทศน์พระอาจารย์สมภพโชติปัญโย วัดบันแผดตำบลแผดอำเภอคำตะกาสุมือสุมือครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ก็อยู่ดีมีแห้ง กินข้าวแซ่บนอนหลับพูดจาเว้าน่วงหัวม่วนก่อนนอนก็จะลืมเบิ่งลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธด้วยครับพี่น้องเอาสวัสดีครับ